วันนี้ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้น อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พลเอกบัณฑิต มาลายอริศูนย์ องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทาน โครงการกองทุนการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทานรุ่นที่ เจ็ด ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวน สี่ คน โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ราชการจังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับ จากนั้นองคมนตรีได้รับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรม ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ประกอบด้วย โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา สี่ แห่ง ได้แก่โรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้น โรงเรียนบ้านเขาขวาง อำเภอพัฒนานิคม โรงเรียนบ้านลำโป่งเพชร อำเภอโคกเจริญ โรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้า อำเภอชัยบาดาล และโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมสองแห่ง ได้แก่โรงเรียนโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง และโรงเรียนบ้านม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล โครงการกองทุนการศึกษา เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะองคมนตรี พัฒนาการดำเนินงานให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ภายใต้ยุทธศาสตร์สามเสาหลัก คือให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ ให้เด็กจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และปลูกฝังให้เด็กมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม